หัวข้อแรกที่จะตั้งค่ากันนะครับ ก็คือในส่วนของ Title Setting ครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ จะปรากฏในส่วนของการตั้งค่า Title Setting ดังตัวอย่างครับที่ทำไว้แล้วนะครับ ก็คือ Title หนึ่งเนี่ย ผมให้เป็นหัวเรื่องครับว่ารายงานนี้เนี่ยเป็นรายงานเอาไว้ใช้นะครับ แสดงปริมาณการใช้พลังงานไฟฟ้า ส่วน Title สองเนี่ยผมให้เป็นชื่อบริษัทนะครับ ในตัวอย่างคือบริษัทแสงชัยมิเตอร์จำกัด แล้วก็ Title ที่สามครับ เป็นในส่วนของระบุว่าเป็นสำนักงานใหญ่ ถัดมาครับ ตัวนี้สำคัญเลยนะครับ ในการที่เราจะทำรายงานในส่วนของการใช้พลังงานนะครับของตัว KW Watcher กันนะครับ ก็คือในส่วนของ Item Name Setting นะครับ จะมีให้เลือกเนี่ยในการตั้งค่าเนี่ยสูงสุดอยู่ ห้า item ด้วยกัน ส่วนนี้คืออะไรครับ อาจจะเป็นตัวบอกครับว่าในส่วนของการใช้พลังงานตรงนี้เนี่ยจำแนกเป็นอะไรบ้าง อาคารไหนบ้าง ตู้ไฟไหนบ้าง ตู้ไฟย่อยไหนบ้าง แผนก หรือว่าโหลดต่างๆ ในที่นี้ครับ อย่างตัวอย่างของแสงชัยมิเตอร์นะครับ item แรกเนี่ยให้เป็นอาคารครับ เป็นอาคาร item ที่สองเป็น เอ็ม ดี บี item ที่สามเป็น Sub เอ็ม ดี บี item ที่สี่เป็นแผนก item ที่ห้าเป็นโหลด ตัวอย่างนี้คืออะไร สมมติว่าบางหน่วยงานเนี่ยมีโรงงานอยู่หลายโรงด้วยกัน หรือหลายอาคารด้วยกัน ในส่วน item ที่หนึ่งก็สามารถแยกได้ครับว่าเป็นโรงงาน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ item ที่สองอาจจะแยกเป็น main เอ็ม ดี บี ครับ ว่า main เอ็ม ดี บี นี้เนี่ยเป็น main เอ็ม ดี บี หมายเลขอะไรนะครับ สมมติ item ที่หนึ่งเป็นอาคารที่หนึ่ง โรงงานที่หนึ่ง เอ็ม ดี บี เป็นของ เอ็ม ดี บี หนึ่ง อาคารที่หนึ่ง item ที่สามครับ ผมให้เป็น sub เอ็ม ดี บี นะครับ แล้วก็แผนกโหลดก็สามารถแยกย่อยได้นะครับ ในส่วนของ item name setting นะครับ เดี๋ยวเรามาดูให้ละเอียดอีกครั้งนะครับ ตรง meter regional อีกทีหนึ่งนะครับ ผมก็กดตกลงครับผมลำดับต่อไปนะครับ จะเป็นการแนะนำการตั้งค่าในส่วนของหัวข้อ ดี แอล ยู Registration ครับ ซึ่งหัวข้อนี้เหมือนกับการลงทะเบียนอุปกรณ์นะครับ อย่างเช่นตัว Data Logger ดี แอล นะครับ เพื่อที่จะมาดึงข้อมูลขึ้นมาที่คอมพิวเตอร์ผ่าน KW Watcher แล้วก็ทำข้อมูลครับ ที่เมนูครับด้านบนจะเห็นหัวข้อ ดี แอล ยู Registration ครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ เรามาดูการปรับตั้งค่านะครับ ซึ่งตรงนี้ผมปรับตั้งทิ้งไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละตัวนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง Select Model Select นะครับ ก็คือในส่วนของเลือกอุปกรณ์ครับ ที่จะดึงข้อมูลขึ้นมาที่ตัว Watcher ครับ มีอะไรบ้างนะครับณตอนนี้ Logger ก็คือตัว ดี แอล แอล ครับ เอฟ พี Web Server ก็คือตัว Web Server ของ Pana ครับ พี แอล ซี ณตอนนี้ก็จะเป็น พี แอล ซี เอฟ พี เซเว่น นะครับ แล้วก็ Power Meter เค ดับเบิลยู ทู เอ็ม นะครับ ตอนนี้จะเป็น ขีด X นะครับ แล้วก็ตัว Unit Control ของตัวพลังงานใหม่นะครับของ Pana คือ อี แอล ซี ห้าร้อย ในที่นี้เราเลือกเป็น Logger ครับ แล้วก็หมายเลขครับ ดี แอล ยู number ใส่ชื่อครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ในส่วนของตั้งแต่ชื่อลงไปเลยนะครับ ชื่อเนี่ยก็คือจะเป็นชื่อของตัว Data Logger ดี แอล แอล ครับ หรืออุปกรณ์ที่เรามาต่อด้วยนะครับ ผมแนะนำให้ใช้การ Copy นะครับ แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้นะครับ หรือจะพิมพ์ก็ได้ แต่ต้องพิมพ์ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวอักษรทั้งหมดให้ครบเหมือนกันนะครับ ลำดับถัดไปนะครับ ก็คือการตั้ง ไอ พี ของอุปกรณ์นะครับ ที่จะมาต่อกับตัว KW Watcher ครับผม นะครับ ในกรณีที่ต่อหลายตัวอุปกรณ์นั้นๆ ไอ พี นะครับ ต้องอยู่ในวงเดียวกัน และเลขสุดท้ายอย่าซ้ำกันนะครับ อันนี้สำคัญเลย ลำดับต่อไปนะครับ ก็คือในส่วนของ username กับ password ของอุปกรณ์นั้นๆครับ ถ้าเป็น Data Logger ดี แอล แอล นะครับ โดยค่าพื้นฐานเนี่ย username จะเป็น admin password จะเป็น ดี แอล ยู ครับ กรณีที่แต่ละท่านเปลี่ยนต้องใส่ตรงนี้ให้เหมือนกับการตั้งค่าของตัว ดี แอล ยู ด้วยนะครับ ต่อมา file name ครับ ตรงนี้ก็สำคัญครับ เราต้องดึงชื่อ file name ครับ ที่จะดึงข้อมูลขึ้นมาที่ตัว KW Watcher ครับ ของในตัว Data Logger หรือของ พี แอล ซี หรือของอุปกรณ์อื่นที่จะมาต่อด้วย นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ค่าที่จะดึงขึ้นมาที่ Watcher นั้น ต้องเป็นค่ากิโลวัตต์ฮาวนะครับ ที่บันทึกทุก สิบห้า นาทีนะครับ ถึงจะดึงขึ้นมาได้ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กด Register ได้เลยครับ หัวข้อต่อมานะครับ ที่จะมาแนะนำก็คือในส่วนของตัวหัวข้อ Master Registration นะครับ เป็นการกำหนดที่มาที่ไปนะครับ ของตัวมิเตอร์เรา ซึ่งจะแยกตามหมายเลข แล้วก็ในส่วนของตัว ดี แอล ยู ของเราครับ หรือตัว Data Logger เรา จะมีอยู่สี่หัวข้อให้ตั้งครับ และต้องตั้งให้ครบ นะครับ มันก็ทำให้มิเตอร์เราเนี่ยรู้ว่าอย่างเช่นอยู่อาคารไหน บริษัทไหน ตึกไหน แผนกไหน นะครับ โหลดอะไร โหลดหมายเลขที่เท่าไหร่ นะครับ หัวข้อแรกครับ Department ครับ Section Purpose Facility นะครับ แล้วก็ Terminal นะครับ จริงๆแล้วในทั้งห้าหัวข้อนี้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องตั้งให้ตรงชื่อภาษาอังกฤษก็ได้ นะครับ เราสามารถกำหนดเอง ยกตัวอย่างเช่น Department เนี่ยตัวแรกนะครับ ผมอาจจะกำหนดไม่ใช่ว่าเป็นแผนก อาจจะกำหนดว่าเป็นบริษัท นะครับ เป็นบริษัทก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น ในอาคารนี้เนี่ยอาจจะมีสองบริษัท สามบริษัท หรือในที่นี้ในหัวข้อเนี่ยของเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นการวัดและวิเคราะห์พลังงานของบริษัทนี้ เราอาจจะไม่ต้องใส่ไปก็ได้ นะครับ ผมอาจจะเริ่มต้นจาก นะครับ ตรงนี้เป็น แผนก นะครับ ฝึกอบรม เมื่อเราพิมพ์เข้าไปในช่องนี้แล้ว เราจะเพิ่มในส่วนของหัวข้อนะครับ แผนกฝึกอบรมเข้าไปในหลักนี้นะครับ ก็กด add นะครับ ต่อไปผมจะเพิ่มแผนกฝ่าย แผนกฝ่ายขาย นะครับผมก็แอดไป ทำตัวอย่างสักสองตัว ต่อมาครับ Section ผมอาจจะตั้งชื่อเป็น อาคารก็ได้ นะครับ ในที่นี้ได้หมดนะครับมันแล้วแต่เรา อาคาร นะครับ เจ็ดชั้น ขอโทษทีครับ นะครับ แอดเข้าไป อาคารสัมมนา ก็แอดเข้าไป ลำดับต่อมาครับอาจจะเป็นชั้นก็ได้ครับ อาคารเจ็ดชั้นชั้นที่หนึ่ง อาคารสัมมนา ชั้นที่หนึ่งอาคารสัมมนาชั้นที่สอง ถัดมานะครับ อาจจะเป็นชนิดของโหลดครับ หลอดไฟ แอร์ นะครับ พัดลม ระบายอากาศ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ลำดับต่อไปอาจจะเป็น นะครับ แอร์ หมายเลข หนึ่ง แอร์ หมาย สองตัวอย่างแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะอิงจากตัว ดี แอล ยู ครับ พออิงจากตัว ดี แอล ยู เสร็จก็จะอิงจากหมายเลขมิเตอร์ใน ดี แอล ยู นั้นๆกรณีที่เราต้องการแก้ครับอย่างเช่น แผนกฝึกอบรมผมจะเพิ่มไปว่าแผนกฝึกอบรมและสัมมนาผมก็เลือกตรงด้านนี้ครับ แล้วก็ เลือกที่ Edit ด้านบนขวาครับ แล้วก็กดอัปเดตครับ เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ ก็จะกลายเป็นแผนกฝึกอบรมและสัมมนา เมื่อเราได้แล้วครับ เราก็มาทำการ add meter กันครับ อันดับแรกครับ ผมจะเริ่มจากแผนกฝึกอบรมและสัมมนาก่อนนะครับ อยู่ในอาคารสัมมนานะครับ เราเลือกแค่นี้เอง ทีนี้ผมจะอิงจากชั้นสองก่อน อาคารสัมมนาชั้นที่สองนะครับ ผมมาดูที่แอร์ก่อน โหลดที่เป็นแอร์นะครับ แล้วก็ดูแอร์หมายเลขหนึ่งนะครับ แอร์หมายเลขหนึ่งเนี่ยอยู่ในตัว ดี แอล ยู ตัวที่หนึ่ง อยู่ในมิเตอร์ตัวที่เท่าไหร่ เราก็ต้องมีประวัติเก็บไว้ สมมติเป็นอยู่ในมิเตอร์ตัวที่หนึ่งนะครับ ในที่นี้สรุปง่ายๆครับ ก็จะเป็นแผนกฝึกอบรมและสัมมนา อยู่อาคารสัมมนา อาคารสัมมนาชั้นที่สอง โหลดเป็นแอร์ แอร์หมายเลขหนึ่ง อยู่ใน ดี แอล ยู ตัวที่หนึ่ง มิเตอร์หมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่ง ใน ดี แอล ยู ตัวที่หนึ่ง นะครับ ทีนี้เราสามารถใส่สีได้ด้วยครับ เพื่อแบ่งแยกให้ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น โดยการดับเบิลคลิกครับ ในแต่ละหัวข้อได้ แล้วก็ใส่สีเข้าไปครับ ในที่นี้ก็ใส่เข้าไปนะครับ แต่เนี้ยผมจะไม่ใส่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาหลายๆท่านดูคลิปแล้วนะครับ ก็สามารถไปเลือกในแต่ละหัวข้อเนี่ย ใส่สีได้ความตามความต้องการเลย เมื่อเลือกได้ครบแล้วก็กด Register ครับ เห็นไหมครับ Complete แล้ว เราก็ได้แผนกฝึกอบรมและสัมมนา อาคารสัมมนา อาคารสัมมนาชั้นที่สอง โหลดเป็น แอร์ แอร์ หมายเลขหนึ่ง อยู่ใน ดี แอล ยู ตัวที่หนึ่ง มิเตอร์หมายเลขหนึ่ง แค่นั้นเองครับ ต่อมาครับ ง่ายๆนะครับ ผมจะเพิ่มเป็นแผนกฝึกอบรมและสัมมนา อาคารสัมมนา อาคารสัมมนาชั้นที่สอง โหลดเนี่ยเป็น แอร์ แล้วก็ แอร์ หมายเลขสองครับ สิ่งที่ต้องแก้นะครับ ก็แก้ในส่วนของ แอร์ เนี่ยเปลี่ยนเป็นหมายเลขสอง ดี แอล ยู ยังเป็น ดี แอล ยู ตัวที่หนึ่งอยู่ครับ แต่มิเตอร์เนี่ยเป็นหมายเลขสอง เลือกแค่นี้ครับ แล้วก็ทำการ Register ครับ เสร็จแล้วครับ ทีนี้พอเรามีโหลดกี่ตัว เราก็สามารถทำไมครับ เพิ่มที่มาที่ไป แล้วก็ใส่หมายเลขนะครับ ได้ ใส่สีใส่อะไรได้หมดเลย ทีนี้ถ้าต้องการแก้ไขครับ ถ้าต้องการแก้ไข สมมุติ เราจะแก้แผนกฝึกอบรมและสัมมนา อาคารสัมมนาเนี่ย สมมุติเราใส่ผิด เราบอกว่ามันเป็นแอร์ในส่วนของ เป็นอาคารสัมมนาชั้นที่หนึ่ง ไอแอร์หมายเลขสองเนี่ย เราก็เลือกครับ แล้วก็เลือก edit นะครับ แล้วเราก็มาเปลี่ยน ตรงนี้ครับ อาคารชั้นที่หนึ่งนะครับ เป็นชั้นที่หนึ่ง แล้วกดอัปเดต แล้วก็เสร็จแล้วครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนว่าเป็นชั้นที่หนึ่งแล้ว เห็นไหมครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ที่เราจะมาตั้งค่ากันก็คือในส่วนของหัวข้อ File Setting ครับ ในส่วนของ File Setting เนี่ย มีเอาไว้สำหรับตั้งข้อมูลปลายทางครับ ว่าเวลาเราดึงข้อมูลจากตัว Data Logger ดี แอล แอล เนี่ยมาไว้ที่ตัวคอมพิวเตอร์เนี่ย จะเก็บไว้ที่ส่วนไหนของคอมพิวเตอร์แค่นั้นเองครับ คลิกซ้ายที่ File Setting ครับ แล้วก็ Refer ครับ เพื่อทำการตั้งค่านะครับว่าจะให้เอาข้อมูลที่ล็อกหรือว่าดึงมาจากตัว Data Logger ดี แอล แอล เนี่ยมาเก็บไว้ในส่วนไหนของคอมพิวเตอร์นะครับ ในที่นี้แนะนำอย่าให้เป็นไดรฟ์ C นะครับ ควรจะเป็นไดรฟ์ D นะครับ แต่ตรงนี้ก็แล้วแต่ครับว่าเราจะดึงไว้เก็บไว้ที่ไหนครับ เมื่อได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไว้ที่ล็อกตรงนี้เป็นอันเดิม ก็กดตกลงครับ กดตกลงครับ เรียบร้อยนะครับ หลังจากตั้งค่าต่างๆเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำ report หรือทำการการทำข้อมูลดูนะครับ ทางฝั่งซ้ายนะครับ โชว์ Data สีเขียว คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ ข้อมูลที่เราทำได้ครับ ในส่วนของการทำแบบหนึ่งเงื่อนไขนะครับ ก็จะมีในส่วนของ value display bar graph pie graph stack graph เรามาดูที่ value display ก่อนนะครับ ที่หนึ่งเงื่อนไขนะครับ เลือกที่ condition ที่หนึ่ง เดี๋ยวเราจะลองดูในส่วนของค่าพลังงานโดยรวมของมิเตอร์ทุกตัวครับ เราก็เลือก all ครับ ในแต่ละ item ที่เรากำหนดเมื่อตอนกำหนดมิเตอร์นะครับ เราเลือก all ไปหมดก่อน ก็คือดูของมิเตอร์ทุกตัวเลย ข้อมูลที่ดูได้จะมีแบบ time ครับ day แล้วก็ month ครับ month เนี่ยก็จะดูว่าในหนึ่งปีเนี่ยมีสิบสองเดือนเนี่ยแต่ละเดือนใช้พลังงานไปแล้วยังไง แบบ day ครับ ก็จะดูว่าในหนึ่งเดือนเนี่ยแต่ละวันเนี่ยใช้พลังงานยังไง แบบ time data ครับ เขาก็จะดูว่าในหนึ่งวันเนี่ยแต่ละช่วงเวลาเนี่ยนะครับใช้ค่าพลังงานยังไง ทีนี้เรามาดูแบบแบบเดือนก่อนครับ สิ่งที่ต้องตั้งค่าครับก็คือ time date ครับ ในส่วนของปีครับ ถ้าดูแบบเดือนก็จะตั้งได้แค่ปีครับ ว่าเราจะดูค่าพลังงานเนี่ยของปีไหนนะครับเราจะโชว์ทั้งหมด สิบสอง เดือนเลยนะครับ ในที่นี้ผมมีค่าอยู่ของตัวปี สองพันสิบหก นะครับ แล้วเราก็จะดูข้อมูลอันแรกครับ เป็นแบบ value display ครับ คลิกซ้ายที่ value display ครับก็จะมีตารางออกมาให้เห็นนะครับ ว่าเราใช้พลังงานไปเดือนไหนบ้าง แต่ละเดือนใช้ไปเท่าไหร่ แล้วก็มีการรวมค่าแต่ละเดือนให้ ค่าเฉลี่ย ค่า max และก็ค่า min ครับ ในด้านล่างครับ เราสามารถปริ้นในหน้าจอนี้นะครับ ออกไปจากปรินเตอร์ได้เลย หรือปริ้นเป็น พี ดี เอฟ หรืออะไรต่างๆที่เราลงโปรแกรมเสริมเอาไว้ กรณีที่เราต้องการภาพหน้าจอนี้ เราก็สามารถเซฟเป็น Image File ได้ครับ แล้วก็กรณีที่เราต้องการค่าทั้งหมดนี้ที่เป็นไฟล์ ซี เอส วี หรือไฟล์ตารางที่สามารถเปิดจาก OpenOffice หรือ Microsoft Office Excel ได้ก็เลือกเลือกที่ Save ซี เอส วี ครับ ก็จะเซฟได้ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูแบบกราฟแท่งกันครับ ที่เป็น bar graph ข้อมูลเหมือนเดิมนะครับ เลือกที่ bar graph ครับก็เห็นว่าข้อมูลพลังงานนะครับ ที่เป็นกิโลวัตต์ฮาวเนี่ยก็จะโชว์เป็นกราฟแท่งนะครับ นอกนั้นก็เหมือนเดิมครับ Print Screen Save Image File แล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาก็คือ Screen Temporary Memory นะครับ ก็คือเวลาเราดูหน้านี้เนี่ยเราสามารถเก็บหน้าจอนี้เอาไว้ก่อนได้นะครับ เราสามารถเอาไปเปรียบเทียบหรือสามารถดูพร้อมกับหน้าจออื่นได้ครับ ซึ่งเดี๋ยวจะแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับ กลับไปที่ Show Data ครับ ทีนี้เรามาดูที่เป็นแบบพายกราฟหรือกราฟวงกลมกันครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับครับ ก็สามารถดูเป็นกราฟวงกลมได้ และสามารถเลือกดูเป็น item ได้ครับ หรือดูที่เป็นที่เราตั้งเป็นแผนก เป็นในบริษัท เป็นชั้น เป็นอะไรเงี้ยครับ เป็น load ได้ เรียงไปแล้วก็เปรียบเทียบข้อมูลให้สะดวกนะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์ได้ เซฟไฟล์เป็น Image ได้ครับ กลับไปที่ Show Data ครับ แล้วก็มาดูที่ Stack Graph ครับอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของ Stack Graph นะครับ ก็จะโชว์ว่านะครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ย เราดูข้อมูลที่เป็นแบบเดือน ก็โชว์ว่าในเดือนนี้อย่างเดือนสิบเอ็ดเนี่ย โหลดอะไรเนี่ยใช้มากสุด ก็จะไล่ไปเรื่อยๆเป็นแถบนะครับ กลับไปที่ Show Data ครับ อันนี้เราดูเป็นแบบเดือนแล้ว เรามาดูเป็นแบบวันบ้างครับ ยกตัวอย่างนะครับ ดูเป็นแบบวัน เรามาดูแค่ในส่วนของกราฟแท่งกันครับ ดูเป็นแบบวันเสร็จ สิ่งที่เราต้องกำหนดครับ ปีสองพันปีเนี่ยเป็นปี สองพันสิบหก เหมือนเดิมนะครับ แต่เดือนที่เราต้องการดูนะครับ อย่างเช่น เมื่อสักครู่นี้อย่างที่เราเห็นมันจะมีตั้งแต่เดือนที่สี่ เราลองมาดูเดือนที่ห้าครับ แล้วก็มาดูที่เป็นแบบ bar graph ครับ เขาก็จะแสดงครับ bar graph หรือกราฟแท่งเนี่ยนะครับ ในเดือนที่เราเลือกเอาไว้นะครับ ในที่นี้ก็คือเดือนที่สี่นะครับ ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ กลับไปที่ Show Data ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูข้อมูลที่เป็นแบบ Time Data ครับ เขาก็จะโชว์ข้อมูลอะไรครับ ว่าในปี สองพันสิบหก เดือนห้า นะครับ วันที่เท่าไหร่ที่เราต้องการดูข้อมูล อย่างเช่นวันที่ สิบเก้า นะครับ แล้วช่วงเวลาที่ต้องการดูล่ะ ผมก็จะมีให้เลือกนะครับ ก็คือ หกสิบ นาที สามสิบ นาที แล้วก็ สิบห้า นาทีครับ ผมเลือกที่เป็น สิบห้า นาที แล้วกด bar graph ครับ ก็จะโชว์ให้ดู นะครับว่า ในหนึ่งวันเนี่ยนะครับใช้พลังงานตามช่วงเวลาเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็ในจุด mark แบบนี้ก็แสดงว่าใน เวลาประมาณเวลาเนี่ย สิบสามนาฬิกานะครับ ตรงนี้จะใช้พลังงานเยอะสุดกลับไปที่ Show Data นะครับ ตรงนี้แหละครับก็จะเป็นการดูข้อมูลที่เป็นแบบหนึ่งเงื่อนไขกันนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการทำข้อมูลที่เป็นแบบเปรียบเทียบกันครับ ที่ condition แรกครับ ผมเลือกเป็นค่าพลังงานทั้งหมดเลย นะครับ ที่ condition ที่สองครับ ผมก็เลือกเป็นค่าพลังงานทั้งหมดเลย นะครับ แต่สิ่งที่เราต้องเปลี่ยนครับ เรากลับมาที่ condition แรกครับ เราเลือกค่าพลังงานทั้งหมด นะครับ ผมเลือกการเปรียบเทียบข้อมูลที่เป็นแบบวันครับ เลือกที่วัน สิ่งที่เราต้องมาเปรียบเทียบกันครับ เราต้องกำหนดก็คือเดือนครับ ผมจะเทียบเดือนที่ห้านะครับ ปี สองพันสิบหก เดือนห้านะครับ ค่าพลังงานทั้งหมดเลยของเดือนห้า เลือก condition ที่สองครับ ปี สองพันสิบหก ผมจะเทียบเดือนห้านะครับ กับเดือนหกครับ แต่เป็นค่าพลังงานรวมเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะดูว่าในหนึ่งเดือนนั้นน่ะนะครับ ระหว่างเดือนห้ากับเดือนหกเนี่ย เทียบวันต่อวันแล้วค่าพลังงานเนี่ยจะเป็นยังไง นะครับ ผมก็เลือกเป็น compare graph ครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีในส่วนของ condition ที่หนึ่งกับ condition ที่สอง เปรียบเทียบให้ดูครับ ว่าแต่ละวันเนี่ยค่าพลังงานไฟฟ้านะครับ ต่างกันยังไง เป็นกราฟแล้วก็เป็นตัวเลขครับผม เห็นไหมครับ ง่ายๆเพียงแค่นี้เอง ที่เหลือครับ เราก็สามารถ compare ที่เป็นแบบเดือน แล้วก็แบบ time ได้เหมือนกันครับ